ร้านอาหารทะเลแบบสุดเด็ด แล้วก็รีวิวเยอะมากๆที่เกาะเสม็ดนะคะ โอ้
หลงรักสาวพัทยา อันนี้ไม่ใช่พัทยานี่เสม็ดร้องผิดเพลง
อ่ะเราสั่งไปกี่อย่าง
ประมาณ 500กว่าอย่างอ่ะ
เวอร์500ก็คือไปถึงหน้าหาดแล้วนะ
เออ
อ่ะช็อตในตำนานนะคะที่ทุกคนคิดถึง
พวกกู
อร่อยมาก ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับแพทอีกแล้วนะคะ ในช่อง
Tabbii.K
Tabbii.K มากับคุณหนูรี่แล้วก็คุณแก้วนะคะ อยู่ไกลมาก
คนแก้ว คือเดินแบบเดินแคทวอล์กอยู่
ซึ่งวันนี้เราจะพาทุกคนนะคะ มากินร้านอาหารทะเลแบบสุดเด็ด แล้วก็รีวิวเยอะมากๆที่เกาะเสม็ดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าจะเป็นร้านอะไรจ้า
ลายแบบสวยเนาะ
สวยมาก โอ้
หลงรักสาวพัทยา อันนี้ไม่ใช่พัทยานี่เสม็ดร้องผิดเพลง
อ่ะร้านที่เราพามากินคือร้านอะไรคะคุณแอม
ลอยทะเลร้านนี้ต้องมาเพราะว่าเขามีควงไฟด้วยนะจ๊ะ
ใช่เดี๋ยว
ส่วนดิฉันจะควงอย่างอื่นโชว์
ว้ายพวงอะไร
ล้อเล่น
จะกินปลาหมึกผัดพริกเผาค่ะ
ปลาหมึกผัดพริกเผาหนึ่งค่ะ
สั่งเลยไม่รอแล้วใช่ไหมคนนี้ เหมือนจะยังไม่ work เรื่องนะ ขึ้น IG ไปยังคนจีบไม่พออ่ะขึ้นอีกรอบหนึ่ง
ไม่ฉันโปรโมทเยอะมากแล้ว
ป้า
ทุกวินาทีที่เห็นหน้ามันอะ ไอจีทุกครั้ง ปลาอินทรีทอดกระเทียมหนึ่งค่ะเอาบอกใครวะ
อ้าว
บอกโน่น
บอกกูบอกโอ๊กจะได้กินไหม
อะไรนะ
บอกโอ๊กจะได้กินไหม
ได้กินแน่นอนเพราะเดี๋ยวโอไปสั่งให้ไง
อ่ะเดยเลยน่ารัก
ทำไมเพราะว่าโอ๊ยโอ๊ยเมื่อคืนตอนเมาเธอพูดว่าอะไรนะแอมรีวีเล่าให้ฉันฟังทำการบ้านบ้างนะอยาก ได้ขึ้นบทแล้ว
ก็คือเราจะพูดภาษาอังกฤษคำที่แบบว่าคนไทยไม่สามารถแบบพูดออกมาให้ได้ชัด
ก็คือ
คำแรก
กอริลลา
ก็เลยเหรอก็เลยเหรอ
No gorilla.
ตอนนี้นะคะเราสั่งอาหารไปเยอะมากเลยใช่ไหมคุณหนูลี่
ชาหนูเลยนะหนูเลย
กี่อย่าง <laughs> หนูลี่
ใช่ประมาณ
เราสั่งไปกี่อย่าง
500กว่าอย่างอ่ะ
เวอร์500ก็คือไปถึงหน้าหาดแล้วนะก่อนกินอาหารมื้อหนักๆอย่างเงี้ยเราก็ต้องมีช่วยเนาะอ่ะ
เอ อขอมากินหน่อย ก็อามารี SS ไงคะนี่ก็กินไปสิคะ
ตัวนี้เขาดียังไงอ่ะ
ตัวนี้นะคะเขาจะช่วยแบบว่าคุมหิวคือแบบทำให้เรากินไม่เยอะอะไรไม่เยอะกินเข้าไปนะแล้วก็ช่วยแบบว่าลดโซเดียมด้วยเรากินของเค็มของอะไรเข้าไปเนี่ยมันทำให้ตัวบวม
เออ ถูกต้อง
ใช
หน้าบวมนู่นนี่นั่นมันก็จะลดโซเดียมในร่างกายของเรานะค
่ ใช
ต้องจ้
ะ
่คุมหิวอิ่มไวนะคะแล้ว
า
เออ
ก็ขับโซเดียม
ใช่แล้วก็ให้รู้สึกแบบใครที่ชอบ
ใช่
work out หรือออกกำลังกายอ่ะ อันเนี้ยก็จะช่วยในการแบบ burn ได้ดีมากขึ้นนะคะ
อ่า
ก็จะให้เรา active มากขึ้น ซึ่งจะบอกว่าสารสกัดที่เรานำเข้ามาก็คือนำเข้าจากฝรั่งเศส
ใช่แล้วเป็นสารสกัดจากธรรมชาติ
ดีมากทุกคน ต้องค่ะ
ไม่ว่าจะสายแบบดื้อยาหรือไม่ดื้อยาก็กินได้กินได้เลยค่ะ
ไม่ได้มีเอฟเฟกต์อะไรใช่ไหม
ใช่ไม่ได้มีเอฟเฟกต์ถ้าสำหรับคนดื้อยากิน2 เม็ด ท่านั้นเองก็คือผอมได้เลย
ถูก แล้วก็ทานก่อนอาหาร15 นาทีหรือว่า10 นาทีก็ได้จ้ะ
ใครที่สนใจนะคะ สามารถสั่งได้ที่ Line @amariss นะคะ ใครที่ถือมือถืออยู่พิมพ์เลย @amariss นะคะ หรือว่าจะเป็น Facebook Page นะคะ
ใช่จ้า
amariss เหมือนกัน IG ก็คือ
ใช่รีวิวแน่นมาก
ใครที่อยากดูรีวิวไปดูได้ในทาง IG และ Facebook Page นะคะขึ้นมาให้หมดแล้วค่ะตรง
ใช่จ้
เขามี
นี้
า
โปรอะไรไหมเดี๋ยวนี้ช่วงเนี้ย
ช่วงนี้หรอโปรเยอะมากก็คือต้องอัปเดตกับเพจ
โปรเยอะมาก ใช่
เพราะไม่รู้ว่าคลิปนี้จะออกเมื่อไหร่ไง
เออ
เออ
อ๋อ
อ่ะโอเค เดี๋ยวเราไปกินข้าวกันค่ะ อาหารมาแล้วนะคะ แต่จริงๆอ่ะยังเหลืออีกประมาณ 2-3 อย่างเนาะคุณหนูหรี่แต่เรา
ใช
ใช่
อ่ะหิวมากนี่เห็นไหมมาแล้วเนี่ย
ไปที่อื่นจ้ะ
ไม่ใช่เหรอ
ไม่ให้โต๊ะเขาโต๊ะ
เขา
โต๊ะหนึ่ง
หิวไงด้วยความหิวไง
โต๊ะหนึ่ง
หิว ซึ่งอาหารตอนนี้มีประมาณ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 12 อย่างแต่ยังเหลือปลาอีก 2-3 ตัวนะทุกคนปลาอีก2ตัวเอ้ยปลาอีก1ตัว
ใช่จ้า ใช่จ้ะ
ปลานึ่งมะนาวเพราะว่าอันเนี้ยเราได้มาแล้วแล้วก็ปลานู้นเราก็ได้มาแล้วมา
ใช
เราจะเริ่มกินข้าวก่อนคุณหนูเรียวข้าวไหมคะ
่ นี่ค่ะเดี๋ยวตักให้
อ๋อส้มตำก่อนค่ะ
ส้มตำแต่ข้าวก็ต้องมาค่ะบอกแล้วเราอ่ะกินแบบจุกจริงๆนะทุกคน
อะไรวะข้าวโพด
ใช่
พอยะ อ่ะ ขอบคุณค่ะทุกอย่างก็คือของโปรดแทบหมดเลยนะทุกคนนี่คุณโอ๊คแพนไปก็จะมีเพื่อนๆอยู่ฝั่งโน้นด้วย
ใช่จ้ะซึ่งต่อโต๊ะเลยโต๊ะยาว
เออ
โต๊ะยาวๆ
เจ๊ให้
say hi
ใช่เออ
แต่คนนี้ไม่โสดนะคะเพื่อนสาวไม่ต้องเทคมาถามหรือเม้นใต้คลิปเขาไม่โสดค่ะเขามีแฟนค่ะปลาหมึกผัดพริกเผาค่ะ
ๆน่ากินมากอาหารร้านนี้ทำเร็วด้วยทุกคน
อันเนี้ยสีสันเข้มข้น
สีสันก็คือแบบเลิศที่มาร้านนี้ไม่ใช่อะไรนะรีวิวเยอะที่สุดนะคะในเสม็ดเป็นร้านประจำนะคะ drinking ก็มาได้เราจองโต๊ะไว้แล้วมาที่นี่เพื่อจองโต๊ะไว้ก่อนเพราะช่วงนี้คนเยอะ
ตอนกลางคืนคือสนุกมากจะมีไฟควงด้วย
แล้วเธอดูดิ ดูปลาอินทรีดิมันแบบ ชิ้นแบบใหญ่แล้วก็ทอดมาแบบดีอินทรีมัสซีนาบอนมัสซีนาบอน
เอามา
หยุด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 เดี๋ยวเพลงนี้ติดหัวอีก
ใช่ชอบร้องเพลงนี้แล้วมันจะติดหัว อร่อยมากเธอลอง
เดี๋ยวจะตักโป๊ะแตกให้คุณ Tabbii.K ลอง
อุ้ย
กราบค่ะ
หน่อยนะคะ
เขามีน้ำยำมาด้วยนี่หว่าปลาอินทรีอ่ะ
ยำมะม่วง
แต่นี้อร่อยมากก็คือปลาหมึกนะคะผัดพริกเผา
เป็นไงคะ
อร่อยเข้มข้น
ซึ่งหลายๆคนก็จะแบบคิดถึง feel พวกเราออกต่างจังหวัดเนาะ
ตอนนี้รวมตัวแล้วจ้า
เออครบแล้วทีมนี่ขอหนึ่งคำยั่วคุณผู้ชมค่ะ ปลาอินทรีราดน้ำปลากับนี่จ้ามะม่วงเปรี้ยว
เลิศนะ
ๆอืม อืม
ปลาอร่อยเหรอ
ปลาน่ากินมากอ่ะ
อืม อืม
อื สีข้าวผัดกับปลาหมึก
อันนี้อะไร ปลาหมึกผัดพริกเผา อร่อยใช่ปะ
รสชาติจัดจ้านดีมากชอบ
หอยใหญ่มากหอยใหญ่เหมือนหอย Tabbii เลยอะ
หอย ไว้
อุ้ยแรงมาก
เฮ้ย
แรงมาก
เพราะเมื่อคืนเธอเปิดให้ฉันดูนะ
เวอร์ไป เวอร์ไปพี่สาวพวกเราอ่ะที่ชอบมาเกาะเสม็ดเพราะอะไรทุกคนมันใกล้นะอย่าง
ยำหอยแครง
มันชิลมาก
แรก แล้วมันก็ชิลมันก็แบบคนมันไม่แน่นมากอ่ะ
อืม
ถูกต้องแล้วก็ทรายขาว
อืม
ไม่
ทรายขาวจริงทะเลสีสวยจริง
สมมติเจอแบบแฟนคลับที่มาทักก็คือเราก็ drinking ด้วยกันเลยค่ะอย่างนี้เลยจริงๆเพื่อนสาวมาทักได้
ได้
ทักได้แต่อย่าทักเยอะ <laughs> เดี๋ยวเมาด้วยนะทัก
ใครอยากเจอ Tabbii.K เจอได้ที่เกาะเสม็ดแต่ไม่รู้มาวันไหนนะครับ
หอยแครงสด
หอยแครงเอาสดแล้วก็กรุบมาก
หอยแครงใหญ่มาก
กรุบ
ปลาร้าพริกเหรอ
yes มา เราจะมากินหนึ่งคำแบบใหญ่ๆเราจะมากินพร้อมกันช็อตในตำนานนะก็คือช็อตกินพร้อมกัน
ใช่ค่ะ ถูกต้องโห
เอายำวุ้นเส้นไหมคะ
เธอจะหอยแครงเขาใหญ่เนาะ
ชอบหอยใหญ่ๆเหรอ
เดี๋ยวกินหอยแครงอ่ะ
ช็อตในตำนานนะคะที่ทุกคน
พวกปู
เออ
คิดถึง ปลาอร่อยมาก
หวานหวานหวานเผ็ดเผ็ด
ปลาร้าพริกเด็ดจริงดิบหน่อย
แล้วราคาก็น่ารักนะเมื่อกี้แอบดูราคาไม่ได้แบบสูงมาก
อาหารดีอาหารเร็วแล้วก็มีเมนูให้เลือกเยอะ
แล้วร้านเขากว้างขวางมากมีเป็นประมาณ 3,000 โต๊ะอะตอนเนี้ย
ใช่
มันอยู่งานบวชอะโต๊ะเยอะมาก
<laughs> ปลาราดพริกร้านนี้นะจะต่างจากปลาราดพริกร้านอื่นเผ็ด เนี่ยฉันกินปลาราดพริกเข้าไปแล้วแบบเหงื่อออกเลยอ่ะเผ็ดจริงนะ
เผ็ดเผ็ดหวานเผ็ดหวาน
ทำไมเดี๋ยวนี้กินเผ็ดอ่อนจัง
อือหือ
ก็เพราะว่ามีแฟนกินเผ็ดไม่ค่อยได้หรือเปล่า
เปล่าคุณเดี๋ยวผมกินเผ็ดเยอะกว่าหนูอีก
จริงเหรอ
เดี๋ยวนี้นั่งกินเผ็ดมาก
ได้เดี๋ยวฉันจะจัดให้หนึ่งคำ
ค่ะ
มาออกคลิปไหมออกคลิปไหมออกคลิปไหม
ได้เอาอะไรดีตอนเนี้ย
แข่งกันกินเผ็ด
อุ้ย
เออมันท้าแล้วนะ
ไปโจโจอีกรอบปะล่ะ
ต้องไปโจโจอีกรอบหนึ่งช่องคุณโอ๊ค
เออ ได้
ต้องโอ๊กได้อ่ะ
เออเดี๋ยวหนูจัดไปอีกรอบ
มาค่ะดิฉันพร้อม
หนูหลี่ versus คุณโอ๊คแข่งกันที่โจ๊ะโจ๊ะ
หนึ่ง เออ
ได้ค่ะฉันเคยกินโจโจแล้วฉันช็อกไปเลยนะแบบไม่ได้กินข้าวไปอ่ะ
เออ เจอกัน
ฉันอยู่
ท้องร้อนมาก
ขอด้วยค่ะมาหอยแมลงภู่ดูสิว่าใหญ่ไหม ข้าวผัดร้านนี้ก็คือผัดแบบแห้งๆมาหอยแมลงภู่ on top ข้าวผัดค่ะ
โอเคนะ แต่ฉันรู้สึกว่าหอยแมงภู่ที่อื่นอร่อยกว่า
หรอ
อืม
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
ปูปลาร้าง่ายๆโง่ๆแต่ดูสีดิ เมื่อกี้คุณแก้วบอกว่าแซ่บมากลองชิม แต่ไม่ชิมไหมปลาร้าตีปลาร้าตีเวอร์
ไม่ ยางนี่เรารอนี้ค่ะ
ปลาร้าตีเวอร์
โอ้ยน่ากินมาก
น่ากินมากอ่ะมา ว้าวอ่ะคุณแอมมันตักให้กันไม่ได้นะมันจะหก
ไม่เป็นไรค่ะ ฉันก็คือกินจานนี้เลยคนเดียวแต่วุ้นเส้นน่ากินมาก
อร่อยนะ
อ๋อ ยำวุ้นเส้นนะคะ
เลิศนะ
ดี
ดียำวุ้นเส้นดีเอาไหมคะฝั่งนี้ยำวุ้นเส้นอะไรไหม
จะบอกว่าโป๊ะแตกคือจี๊ดจ๊าดมาก
เอาเหรอทำข้ามไปโป๊ะแตกแล้วเหรอ
นี่ยำวุ้นเส้น
มา
จี๊ดจ๊าดทะเลสด
อุ้ย
เผ็ดเปรี้ยว
ปลาหมึกแบบ ชิ้นแบบเลิศนะ
เผ็ดเปรี้ยวเสียวสยองมาก ถึงพริกถึงขิง ถึงตะไคร้ใบมะกรูด
แรงมาก
เออจะมีที่ไหนล่ะตากล้องยื่นทิชชู่เช็ดให้เองกับมือเนี่ย
ก็หาสิหนูรี่
เออหาแถวนี้แหละวันนี้คืนนี้
เออได้คืนนี้ต้องได้นะ
แต่เมื่อคืนก็ได้ไปแล้ว
เมื่อคืนก็ได้อยู่นะหนูหลีก็ได้อยู่นะเมื่อคืนเนี้ย
อ่ะเราเริ่มเมื่อคืนหน่อย
ไม่เล่า
ไม่เล่าเดี๋ยวไปดูในคลิป vlog เอง
<laughs>
<laughs> เนาะอร่อยเนาะ
เข้มข้น
อร่อยมาก
ใส่พริกเผาไปประมาณ2 กระปุกอ่ะ
เข้มข้นรสชาติจัดจ้านแล้วก็ราคาคนไทย
มาง่ายนะคะอยู่ที่หาดทรายแก้วเนาะ
ใช่ค่ะ
มาตำข้าวโพดสักนิดหนึ่งมาลองดูว่าร้านนี้เขาตำเป็นไงบ้างเราก็จะเวียนเวียนอย่างนี้นะคะเวลามากับเพื่อน มาลองค่ะ อุ๊ยแล้วแต่ทำไมตำข้าวโพดฉันใส่ข้าวผัดลงไปด้วยอ่ะ
เอองง
งงนะ
กลายเป็นข้าวผัดข้าวโพด
อร่อยไหม อืม
นี่ค่ะ
อือหือ
เป็นไง
จัดจ้านอร่อย
แต่พี่พนักงานก็จะหน้าแบบโหดๆหน่อยนะเป็นพี่ผู้ชายแต่ว่าบริการดีมาก
เขาเป็นนักระบำเพลิง
สายเข้ม
ใส่เข้มคืนนี้เราจองโต๊ะไว้แล้วรู้แล้วว่าหนูหลี่โดนแน่
โดนไฟลวก
โดนระบำไฟลนหน้า
รอบนี้ถ้าเกิดโดนอ่ะวิ่งลงน้ำนะ ร้อน
ทันเหรอ
ต้องทำ
เดี๋ยวจะถ่ายคลิปนะคืนนี้ถ้าจะวิ่งลงน้ำอ่ะ
แม่จากคืนนี้ฉันจะอมน้ำมันและพ่นใส่เขาด้วย
<laughs>
<laughs> หนูหลี่เวลาตอนไม่กินแล้วก็แอมแอมเธอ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 พอมาว่าอีแอม
ไม่แต่ของทางนั้นดีไม่ใช่อีแทบนะอีคุณแทบ
เออยังมีคุณ
เออ
ตอนนี้ก็คือตั้งกล้องนะคะทุกคนเพราะว่าให้คุณโอ๊คกินข้าว
ให้คุณโอ๊ตกินข้าวเออ
ประสานเสียงกันเชียวน่ารักเหลือเกิน น้ำตาหล่น
เป็นดูโอเหรอ
อร่อยมากนะ
นิวจิ๋วเหรอประสานเสียงหนึ่ง
คืนนี้เราอยากจะเห็นว่าคุณจะสับแค่ไหน
พอก่อนคนนี้พักหนึ่งพักผ่อน
พักหรอ
ไม่เคยเห็นมันพังนะทุกคน
สนุกมากทุกคนก็คือวีรกรรมเยอะ
อืม
เยอะแบบสับ
แทงสนุกด้วยหนึ่ง
ไม่นับ
ก็คือตรงข้างๆเป็นแฟนคลับเขาชวนเล่นพูก็เล่นกับเขาค่ะแล้วแพ้
ใช่ค่ะ
เขาท้า
นี่ก็ รักเพื่อนมาก
ใครแพ้โดน4ช็อตซึ่งฉันมั่นใจในเพื่อนฉันมากว่าชนะแน่นอน 100% แต่สรุปว่า
รักเพื่อนมาก แพ้
แพ้ค่ะ
แล้วไม่ใช่สี่ช็อตวิสกี้นะสี่ช็อตตากิล่า
ตาเกล่า
ขนาดช่วยโกงให้แล้วด้วยนะก็ยังแพ้
เลิศ
เออ
ยำวุ้นเส้นที่นี่ก็คือมาก็คือต้องสั่งมันจะเป็นยำวุ้นเส้นแบบแห้งๆไม่แบบแฉะๆนะ
ใช่ โป๊แตกก็ดีปกติเบื่อใครเบื่อต้มยำแนะนำให้สั่งโป๊แตกนี่ชอบกินโป๊แตกมากกว่าต้มยำต้มยำเบื่อมาก เม้นมาดีกว่า ใครบ้างที่ดูคลิปวิดีโอนี้แล้วไม่เคยมาเที่ยวเสม็ด
แต่เสม็ดก็คือต้องมานะ
ใช่ถูกต้อง อร่อย
โอเคเดี๋ยวขอตัวกินข้าวก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาสรุปว่าเมนูไหนร้านเนี้ยที่คุณผู้ชมมาคุณผู้ชมต้องสละ <laughs> ต้องสั่งบ้างนะคะ
ใช่จ้า
มาแล้วจ้า แต่เรากินเสร็จกันหมดแล้วค่ะ อันนี้คือของคุณสเตฟานนะคะ และคุณบิว โอเค ตอนนี้นะคะ ก็คือกินเสร็จหมดแล้วนะทุกคน ซึ่งร้านพลอยทะเลนะคะ อยู่ที่เกาะเสม็ด ใครที่อยากมานะคะ ก็คือ search ได้เลยนะในอินเทอร์เน็ตเนาะ
ใช่จ้า
แล้วก็ดู location ดูรีวิว แต่ร้านเนี้ยถ้ามาอย่างที่ฉันชอบที่สุดอะ
ปลาร้าพริก
ปลาราดพริกยำวุ้นเส้น แล้วก็โปะแตกอ่ะคุณหนูรี่ชอบกินอะไร
ปลาร้าพริกตำปลาร้าแล้วก็ยำหอยแครงแล้วก็ปลาอินทรีทอด
อืม อ่ะ อ่ะ อ่ะ
เยอะมาก
เยอะมากอ่ะ
ฉันชอบปลาอินทรีทอดแล้วก็โป๊แตกแล้วก็ปลาหมึกค่ะผัดพริกเผา
เออปลาหมึกก็คืออร่อยมากใช่ใช่ใช่
อร่อย อร่อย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 
ร้านนี้ก็คือจะมีทั้งอาหารเป็นซีฟู้ดส้มตำยำมีครบนะคะก็ไปได้ทุกแนวอ่ะที่ทุกคนอยากกินอ่ะเออก่อนมากินข้าวหรือก่อนอะไรนะ
เออใช่
เราก็ไม่ลืมที่จะกิน SS นะคะ Amari SS ตัวนี้นะคะ
ใช่จ้า
จุแน่นด้วยสรรพคุณจริงๆ block burn นะคะไขมันและแป้งแล้วก็คุมหิวอิ่มไวนะคะนอกจาก
บล็อกเบิร์น ใช่
ถึงว่า
นั้น
ลดโซเดียมด้วยจ้ะ
ฉันอะหิวมากแต่แบบว่าฉันกินได้ไม่เยอะเพราะว่าเมื่อ
ใช
เออ
กี้ฉัน่กินไปเดี๋ยวก็จะมีคนก๊อปแล้วนะ
ได้นะคะเออ เอาเหรอ งั้นต้องกิน original ก่อน เพราะ original ดีที่สุดเออ
เออ
ถูกต้องค่ะและที่สำคัญราคาน่ารักกินได้ 10 วันนะจ๊ะไปทักกันได้เดี๋ยวจะลงทุกอย่างไว้ให้ตรงนี้จ้ะ
อืม เออ ใช่ หรือใครที่ถือมือถืออยู่นะคะ ก็กดมือถือเลย @amariss นะคะ มี at ด้วยนะจ๊ะ โอเคสำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้แดบด้วยนะคะ แล้วก็มาเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปหน้าของพวกเราก็คือจะเป็นคลิป vlog เที่ยวละมั้งเออ
ใช่จ้า
คลิปหน้าก็คือเราจะเจาะจงเรื่องเที่ยวกลางคืนเลย อ่ะ โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ ไปละค่ะ บ๊ายบาย
บา ย
ลีลีนูลี
เอาโห
รีโนรีรีโนรีโนรีโนรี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 ไม่ใช่กาล
เติร์ดีเติร์ดเติร์ดเติร์ด
ไปจ้ะ